ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมา เบิ่งพี่น้องเพิ่น เอาของมาส่งมาให้มาแจกครับนี่ก็ มาเต็มรถอยู่ครับพี่น้อง ก็เลย ให้พี่น้อง รอชมกับผมเด้อ FC ทุกๆคนขอบคุณหลายๆพี่น้อง มา หลายๆเบิ่งครับเพิ่นมาซอยเหลือครับ หลายอยู่
รอเอาของขึ้นเรือเนาะ
ครับนี่ก็รอของขึ้นแล้วครับ นี่
สวัสดีค่ะ
ห้องปลัด ครับ
รองนายกค่ะ
โอ้รองนายกเหรอ ครับครับครับ นั่นก็ลูกพ่อกับ
นายกกลับเราบอกว่าไง
โอ้ลูกพ่อกับสูตรแจก เอาของมาแจกกับ ลุยน้ำลุยท่ามา อย่างเต็มที่เลยครับ ครับนี่ก็เพิ่นไปแจก ของในบ้านอันลุนหลวงปอนิมนต์มาแต่ วัดใดครับ
อยู่ลำไปมาดโยม
โอ้โห
หนองพระโพธิ์สามเขย
ครับ
ตำบลแสลงพันธ์อำเภอลำไปมาดจังหวัดบุรีรัมย์
โอ้ย ครับ ครับเพิ่นว่าให้สู้สู้ กำลังใจ ของหลวงปอของนี่มาแต่ลำไปมาด เพิ่นสู่มาแจกมาให้ พี่น้อง ทุกๆคนผู้ที่ น้ำท่วมนี่ซอยเหลือ คนน้ำท่วมครับพี่น้อง ครับนี่ก็ หาม แนวกินแนวอยากไปให้ พี่น้องในบ้าน ได้กินครับ ครับ
จะได้เอาของมาช่วยพวกเขานี่แหละตลอดไป เดี๋ยววันที่8วันที่8วันที่8จะไปอุบลอีกอุบลกับศรีสะเกษ เมื่อก่อนก็ไปขอนแก่นแล้วก็เลยมานี่ ที่เรียกว่าจะไปอุบลก่อนนั่นแหละพอดีทั้งหมวดเมียนเป็นประสานงานมา
นี่รองเท้าไทยเนาะครับ
<laughs>
นี่ไม่อย่างโอ้เขาปุ้นวันนี้
ใช่
คน
จะจมแล้วนะคะ
คนละถุงคนละถุง ไปแจกรถ นี่เพิ่นที่มาซอย
ไปให้หมา
โอ้
แม่ว่ามันหมาเห่าหมา หมาในบ้านนั่นแหละ ว่าสิไปเบิ่งขุมโน่น ไปเบิ่งโน่น เออ บัดนี้พอดีหมู่เพิ่นมาพอดีก็เลย ไปเบิ่งเขาอยู่จังได๋ขุมโน่น เอาเรือไปลงหม่องหั้น นี่เป็นขุมโน่น สิมาเบิ่งนี่ ไปเบิ่งขุมโน่น บอกเด้อ
ครับ นี่ก็ครัวอีสานบ้านทุ่งครับ มาแจกน้ำเด้อ เบิ่ง จักแพ็คล่ะ
90 แพ็ค
90 แพ็คครับพี่น้อง โอ้ คนยังตัวนั้นต้อง โอ้ย ถึงจักร ถึงมอเตอร์ไซค์ ถึงโทรทัศน์ โอ้
โอ้ ก็เพิ่นบอกว่าว่างๆ ให้หัดเนาะ
เอาขึ้นเมื่อแล้ว ยังทีวีหนึ่งเครื่อง
จับตึงหนักตึง โอ้ นี่เด้นี่
ไปเอาไปจ่ายจัง
ดื่มน้ำดื่ม ครัวอีสานบ้านทุ่ง มาซอยครับ ลูกสาวจิ๋มก็มา ยายเจิดก็มาครับ เขาแจกกับข้าวพี่น้อง เอาห่อข้าวมาแจกนำหมู่บ้านครับ
โอ้ แค่นี้ ไปไหนวะ
น้องอะน้อง
ตัวแห้งแท้
เบิ่งสภาพเด้อพี่น้อง
ต่อมา เดี๋ยว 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 ต่อมาบ่ มาดูเด้อ
เสียงรบกวนแหน่เด้อครับพี่น้อง เครื่องยนต์ครับ
ดับเครื่องเลย
จับไว้ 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 จับไว้ก่อน
มารับของหน่อยเด้อ
ไปล่ะ พี่น้องเอ้ย
มารับของหน่อย รับของหน่อย
รับของเด้อ
รับของเด้อ
ไอ้เรือ เรือเทียง เรือไผนั่น ขี่ลูกยาง
ไอ้ยายนี่ดิ เฮือนคนพิการนี่
เฮือนคนพิการ
เออ คนพิการ เดี๋ยวพัก พัก พักถ่า
โอ้อาบน้ำม่วนเนาะแม่ใหญ่สาวเนี่ย
ถ่าเฮือ
พู้น เพิ่นลงมาอาบน้ำซื้อเลย
แน่นอน
นี่ผู้ใดอยากหมากไม้เนี่ย เอ้า
เออ นี่ผลไม้เร็ว
เขาคือบ่เข้ามานี่
บ่กล้าเข้าแล้ว
คิดว่าอยู่เอาน้ำไปใส่นั่น น้ำหมู่เฮามาทางนึกนี่ เฮาเอาเรือเฮาไปจังซี่
เอาน้ำแดงมาพี่นะ
ยายไม่เอา
ไอ้เรือเทียงไว้ใส่
เรียกลงมาเด้อล่ะ เพิ่นเอา
มีโทรศัพท์
ดึงเข้าไปเต้น เต้น ดึงเข้าไปเต้น ดึงเข้าไปหาเตียง
มาบ่ได้เด้อบัดนี้ มันลึก เอาคนอยู่
ก็โทรบอกเขาว่าโทรศัพท์ก็โทร
ไกล เฮาต้องไปเอานำเขาบ่ไปไง
แม่น
ป้าไปรับนำเขาก่อน
โอ้ย ยายเลยยาย
ปัญหามัน
เออ
มัก นี่แหละ
นี่แหละมัน
ไม่ใหญ่เลย
เอาน้ำลงไว้แม่ใหญ่ก่อนนะ
เจ้าก็จะจับไว้ที่ละพ่อใหญ่เงี้ยว
บ่ได้จับจักหน่อยเลย
เอาไป
เลิกบ่นี่ ยื่นได้บ่นี่
ยื่นเบิ่ง ยื่นเบิ่ง
ยื่น
มันเลิก
ยื่นเบิ่ง
ได้อยู่วะ
ยื่น
นี่ยื่นน้ำเตียง
เอาลงไปเตียงเตียงมาแล้ว
ขอบคุณมาเฮือนยายสาวบ่นี่ เออ เป็นหยัง
เขามาบางหนึ่งหมู่เฮือนนี่เย็นนี่แหม
บ่เฮือนที่เย็นแหม
สุภาพพี่น้อง สุภาพพี่
ลงเลยไหม
ให้ลงไป
ลง ลงเบิ่งลงบ่
ให้ตอนใดกันนั่น
เพิ่นว่ายายขาวเด้อนี่
ยายสาว
เฮือนพ่อใหญ่ด้า พ่อใหญ่หยังนี่แหม
โอ้ พี่เหมียวเอาแล้วว่าซั่น
ทั้งน้ำทั้งหยังมันบ่
ทั้งน้ำ น้ำนั่นแม่นบ่ โอเค โอเค มาเลยให้
ได้แล้ว ได้แล้ว
เออ เอามาให้เรานะหวะ
เออ ผลไม้ให้กินนะ เออ ผลไม้
มายาย เอาหมากเด้อ
ให้ออกไปพุ่น
บ่มีหมากมีอยู่ล่ะ
เออ เออ เอามาไว้อีก
ไป
เขาเอาแล้วเด้อ เขารับไว้แล้วเด้อ
ดูอยู่นำอีเหมียวเด้อแม่ยาย อีเหมียวมันสิเอามาให้ เพิ่นเอาให้อีเหมียวแล้วว่าซั่น
หลายอย่าเล่นน้ำหลายเด้อ มันสิไข้
กำลังมาอาบนี่
กำลังมาอาบนี่
เขาว่าหลานเหรอ เขาบ่ได้ว่า
โอ้
ว่าเพิ่นนี่
เห็นอยู่บ่ว่าเขาบ่อาบ เห็นอยู่นะ
เพิ่นได้ยิน เพิ่นได้ยิน
โอ้ย นู่นเป็ด เป็ดฟังพุ่นครับ
ย่างเฮือไว้ จะให้
มันก็ได้แต่สองเฮือนนี่แหละ
มัน
แต่เฮือนแม่ยายบุญ
เสาปูนเด้อ ฝั่งนี้เสาปูนเด้อ นะ ฝั่งนี้เสาปูนเด้อ
ไปไป เพิ่นว่า เออ เพิ่นม่วนเพิ่น
เอาไป
เอิ้น
เออ
โอ้
ปลาที่เหี่ยวแล้วบ่
พี่น้อง เอา
ด้านไว้เฮือบ่ต้องวัดหัวเขาหรอก บ่ต้องวัดเขามา
กระตา เอาใส่กระตาให้เพิ่น
โอ้ มันใส่ได้บ่น่ะกระตาน่ะ
วางไว้ข้างล่างให้เพิ่น
เออ เอาวาง เอาวางใส่กะละมังน่ะ เอาใส่กะละมังโลด มาเอาแต่ข้าวปุ้น
ดึงขึ้น
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
บอกคนเหมือน ครับ ผู้ใดเฮ็ดมาให้
ผู้ใดเฮ็ดมาให้ ลูกหลานแม่ยายดวงเด้อ
ลูกหลานแม่ดวง แม่เฒ่าของป๋าเหย้าบ้านทุ่งนั่นแหละครับ <laughs> เออ ขอบคุณครับ ได้มาซอยเบิ่งซอยแลแง่งกันได้ส่ำนี่แหละ งวดมื้อแลงไงจักเขาว่ามีมาอีกนะ เออ มีกับข้าว เขาสิเลี้ยงข้าวครับ
กลางเอ้ยกลาง ลงมาเอาอีกกลาง
เอิ้น โอ้ ครับ นี่เพิ่งย่างนำสังกะสีมาเลย
งวนดึงเข้าไป
มารับของครับ
งวนดึงเข้าไป
พ่อใหญ่จะเอาเตรียมเอาน้ำคืนให้เขา
ให้เบิ่ง
นี่ นี่สิยื่นให้
เบิ่ง เอ้า
ถ่ายรูปนะเธอ
ยับมาอีกได้บ่ลูก
ยับลงมาอีก
ลูก ยับมาอีก เออ
ย่านกระตกน้ำ
ดอก ตกน้ำก็หูลอยแล้ววะ
อันนี้ของลูกหลานยายดวงเด้อ เห็น
ครับ
ดึง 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 เออ
ไปข้างหน้าเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องคนละงองนั่นไว้นั่น
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเฮือนเจ๊สีก่อน
คนละงองอยู่ติด
ให้พ่อใหญ่รัดบ่
นั่น เบิ่งไก่ง่อยถึงเหล้าอยู่นะครับ
ทางออกที่โล ทางออก ทางออกที่โล
โอ้ หนัก โอ้ ไหล ไหล ไหล
โอ้ยเสีย
ใส่ ใส่ เอาห่อข้าว ห่อข้าวนี่ เอาห่อข้าว
เอา ขีดไฟนะ ขีดจุดผมถึงแล้ว ขีดจุดผมเอานะ
มอบให้เด้อ เอาข้าวมาส่งมานี่ เอา
ของป้าศรีเด้
เออ แม่นอยู่
ฝากให้ยายศรี
เอาไปส่งเด้อ เอาไปส่งเด้อวะ
มัน
เพิ่นสิมา
เพิ่นแน่ว่าของผู้ใดนั่น
ให้สีนำ
เออ ของลูกหลานยายดวงเด้อ
เออ
บ่เลือกไว้เด้อ
แน่ ให้สีนำกันเด้อ เอาไปส่งเลย
ครับ แข็งแรงอายุมั่น
เออ
สู้นะครับ สู้ๆ นะ
สาธุ โอ้ อาปติ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะออกมาจะเธอเว้ย ออกมา ออกไปขึ้นได้ไหม
ซอยพี่ กิโลซอยพี่
เด้อ มาเด้อ เอา ไปโละโละนี่แหละนี่
มันเลิกเยี่ยมคอ
เจ้านั่งลง
ยื่นให้เพิ่นวันนี้ก็ได้ดอก นี่เพิ่นสิย่างมาเอาดอก
ต้น
ดึงโลด ดึงโลด
เติ้น อ่ะ นี่ลูกหลานเอาแนวใหม่ขึ้นให้ยายเด้อ
ของลูกหลานแม่ยายดวงเด้อ
ของแม่ดวง
หลาย
ของคุณแม่ดวง ลูกหลานเพิ่น
จ้า แม่ยายดวง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
ครับ
บ่นี่ หัวเหือแย่เข้าไปได้บ่นี่ ตั้งหัวนี่ พาต้นไม้ไปนี่เลยนี่
แป้งข้าวเลย แป้ง
ต้นไม้นอนไปได้อยู่ คันต้นไม้นอนน่ะ
มัน
ต้นไม้อ่อนบ่ มัน
เออ มันไปพุ่นมันสิหลบยากอีกนะ น้ำมันไหล
มีก๊อกน้ำ
ไปสั่น เอาเข้าไปเลย
ระวังแต่
เข้าไปเลย
โอ้ ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำ เดี๋ยวก๊อกน้ำ
ก๊อกน้ำก็อย่าไปส้นเขา
หน้าบ้านแม่ หน้าบ้านมันกอง
นี่แหละนี่ เข้าไปเลยนี่
วันนี้มันหนา
โอ้ ต้นไม้มันไปได้อยู่นั่น ต้นไม้นั่น
มันหนาตัวนี้
หนา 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 หนา
แข็ง ต้นมันแข็งนำ ต้นหมู รู้เต้าไว้จิ ไป
มารับของเด้อ มารับของ
อันนี้คนต้นยันไว้ อย่าให้หัว
จับไว้ จับไว้ จับต้นไม้ไว้แน่ เรือเฮาแม่นสิได้บ่ได้ดิน
เอา
สามแพ็คผู้ใด
สามแพ็ค
สามชุด สามคนเลยเด้อ
ได้ ได้ ใช่ไป
ได้ ได้บ่ละ อันนี้ข้าวปุ้นคนละชุด สามเฮือนเด้อ อ้าว น้ำ
สามแพ็ค
เออ เอาอีกแพ็คหนึ่ง
กิโลเข้าเครื่อง
ขนมจีนล่ะ
ได้แล้ว ขนมจีนได้แล้ว
ไป
เออ ของสุคนเด้อ สองสามเฮือนอยู่นี่ เอาให้
ของพี่น้องบ้านโน้นเด้อ
ขอบคุณ สวัสดีครับ
แม่ใหญ่หน่อยไปเลย เป็นนางผู้เดียวอยู่
น้ำเบิดกินพอดีเลย
โอ้ย ยายพวง ขอบคุณน้ำ
ของลูกหลานแม่ยายดวงเด้อจ้า
สู้ๆ ค่ะ ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ยายพวง
เอาไปให้เพิ่น เพิ่นยกไปเพิ่น
นั่นก็หมู่เพิ่นมาแจกคือกันครับ นั่นเฮือครัวอีสานบ้านทุ่งครับ มาแจก บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ ครับ บ๊ายบาย
แจกไปอีกสามขวด แจกไปเลยเด้อ
แจกไปเรื่อย
น้ำพอบ่อยู่หั่น
นี่ก็มาแจกคือกัน
คนใหม่ละรอบสองรอบสาม
สวัสดีครับ มานี่ก็มา โอ้ย ฮอดฝั่งฮอดนี่แล้ว ตลอดปลอดภัยแล้วครับพี่น้อง
ขึ้นรถเฮาอยู่
โอ้ เมื่อยคือเมื่อย เมื่อย แม่นยากแฮงเด้พี่น้องเอ้ย ขึ้นฝั่งแล้วครับ ไปแจกแล้วหมดหลังคาแล้วครับพี่น้อง
ระวัง ระวัง ระวัง
ระวัง ล้ม
เขาเขี้ยวมา
เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ เออ บ่เมื่อยดอก ขอให้แต่พี่น้องได้กิน ครัวอีสานบ้านโนนก็มานำตัวนี้แหม โอ้ย มา เออ มา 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 เอามาบริจาคนำกันตัวนี่ มันมาซอยเหลือพวกคนน้ำท่วม มีความสุขความเจริญสุขคนสุขคนเด้อ
เฮ็ดมาเพื่อเป็นร้อย
<laughs>